อันนี้ก็คือการร้อยสายพานนะครับ ใส่เข้าไปในร่องแล้วก็ใส่ชุดสไลด์ไปก่อน เดินสายพานก่อน พอสุดตรงนี้นะปุ๊บเราจะไปการนับสายพานข้อต่อสายพานนะเพื่อที่จะตัดอันนี้ก็คือด้านล่างเราจะนับแค่แปดข้อของตัวสายพาน สอง สี่ หก แปด อ่าด้านบนก็คือเราจะนับแค่เจ็ดข้อ สอง สี่ หก เจ็ด จากนั้นก็ตัดสายพานได้เลย แล้วก็ใส่ตัวล็อกเข้าไป ประกอบเสร็จแล้วก็ใส่ชุดสไลด์ชุดหน้าเข้าไป อ่าแล้วทีนี้ก็นับยี่สิบสี่ข้ออีกทีหนึ่ง พอได้แล้วเราก็ล็อกไว้เป็นระยะ อ่าแล้วทีนี้ ต้องให้ฝั่งนู้น mark นั่นก็คือจะ mark ใส่ชุดสไลด์ แล้วก็ใส่เข้ามาเหมือนเดิม ผ่านเกียร์บล็อก ลอดผ่านปุ๊บแล้วใส่ตัวล็อกสายพานอีกทีนึง แล้วก็ใส่ตัวล็อก แล้วก็จบด้วยตัวร้อยสายพาน ชุดสไลด์ แล้วก็ดันเข้าไป ให้สุด แล้ว ล็อกตัวชุดสไลด์อีกทีหนึ่ง พอแน่นแล้ว อันนี้เป็นอันเสร็จ สำหรับลูกล้อชุดสไลด์นะครับก็คือเราจะใส่เข้าไปตรงนี้ ใส่เข้าไปแล้วก็ดันปึ๊บอย่างนี้ อันนี้ก็คือเราจะใส่หนึ่งเมตรต่อสิบสองลูกนะครับ ตามความยาวของตัวรางผ้าม่านเลย อพอใส่ลูกล้อเสร็จนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปิดชุดราง ใส่เข้ามาแล้วก็หมุนล็อกให้แน่นปึ๊บ อันนี้จะเป็นตัวปิดไกด์เกียร์บล็อกนะฮะเอาไว้ใส่ตัวผ้าม่านทีหนึ่ง มีเมจิกไหม ได้ได้